จากเฟซบุ๊กนิติภูมิธนัท มิ่งรุจิราลัย ได้มีการนำคลิปมาเผยแพร่ และภาพสุดแปลกของเต่าตัวหนึ่งที่พยายามคลานขึ้นบันไดเพื่อไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุ โดยได้ระบุว่าผมได้รับคลิปนี้จากเพื่อน LINE ID @ntp59 ท่านหนึ่ง ท่านเล่าให้ฟังว่าเต่าตัวนี้มักจะขึ้นจากหนองน้ำและพยายามเดินขึ้นไปกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ ท่านผู้ส่งคลิปบอกว่า นี่คือท่านปู่เต่าโพธิสัตว์ที่มาอยู่จำพรรษา พยายามขึ้นไปกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ น้ำหนักของตัวเต่า 9.4 กิโลกรัม การขึ้นและลงลำบาก แต่ก็มีความเพียรเพื่อจะได้ไปกราบ สำหรับผมมีความเชื่อว่าท่านมีสัญญาณบางอย่างข้ามชาติข้ามภพ ผมขับรถในกรุงเทพก็เจอเต่าอยู่กลางถนนบ่อย บางครั้งก็อุ้มนำกลับมาให้อยู่ในบริเวณบ้าน ผมจึงมีโอกาสสังเกตพฤติกรรมเต่าอย่างใกล้ชิด ในหลายพื้นที่นิยมกินเต่าหรือตะภาพน้ำ ร้านค้าบางแห่งนำเต่าไปเผาทั้งเป็นบนเตาอั้งโลก กว่าเต่าจะตายร้อนมาก น้ำตาเต่าไหลพรากเป็นที่น่าเวทนา นอกจากที่กรุงเทพแล้ว ที่จันทบุรี น้องสาวน้องชายผมก็เจอเต่าเดินกลางถนนกันบ่อยๆ ทุกครั้งก็จะหยุดอุ้มเต่าไปปล่อยในสถานที่ปลอดภัย โดยเฉพาะในหนองน้ำจืดในมิ่งรุจิราลัยฟาร์มแลนด์ ซึ่งเป็นเขตอภัยทาน เมื่อเห็นความพยายามของเต่าในคลิปแล้ว ผมก็ขออนุโมทนาบุญในความเพียรครั้งนี้ครับ ขณะเดียวกันจากเฟซบุ๊กครูจันทร์พินโย ได้มีการเผยแพร่คลิปของเต่าตัวหนึ่งเช่นกัน ที่คลานขึ้นบันไดเพื่อไปกราบไหว้พระพุทธรูปพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคใต้ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ บนศาลาภายในวัดสวนขัน ตำบลสวนขัน อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมโพสต์ข้อความระบุว่า ได้เวลาปู่เต่ากราบลาพ่อท่านคล้ายเสร็จแล้ว ท่านก็จะลงมายังเจดีย์องค์แรกของพ่อท่านคล้ายด้วย และปู่เต่าขึ้นกราบนมัสการพ่อท่านคล้ายบนเบญจา สาธุทุกปี เต่าต้องมาทุกปีที่วัดสวนขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นคลิปที่บันทึกได้เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2561 ขณะที่เต่าขนาดใหญ่ตัวหนึ่งที่ชาวบ้านมีความเชื่อว่าเป็นปู่เต่า และอาศัยอยู่บริเวณวัดสวนขัน ได้เดินทางมากราบไหว้พระพุทธรูปพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ทุกปี ช่วงงานส่งน้ำพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีระหว่างเดือนมีนาคมถึงเมษายนของทุกปี ที่วัดสวนขัน หลังจากคลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปได้สร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่เข้าไปชมเป็นอย่างมากและมีการแชร์และส่งต่อกันอย่างกว้างขวาง พระศาสดาเมื่อทรงประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภมังสทานของพระองค์จึงตรัสเทศนาชาดก ความมีอยู่ว่า วันหนึ่งภิกษุทั้งหลายนั่งประชุมสนทนากันในโรงธรรมว่า ดูกรอาวุโสทั้งหลาย โอท่านผู้มีอายุทั้งหลายพระศาสดามิได้มีความเบื่อหน่ายในทานบารมีในอุปทานบารมีและในทานปรมัตถบารมี ลำดับนั้นพระศาสดาได้ทรงสดับถ้อยคำด้วยทิพโสต เสด็จมายังโรงธรรมตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหนอ ครั้นภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าด้วยเรื่องชื่อนี้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายตถาคตมิได้มีความเบื่อหน่ายในทานบารมีเป็นต้น แต่ในการนี้เท่านั้นหามิได้ แม้ในการก่อนตถาคตก็มิได้เบื่อหน่ายในทานบารมีเป็นต้นเหมือนกัน ดังนี้แล้วก็ทรงดุษณีภาพเมื่อพระภิกษุทั้งหลายใคร่จะทราบ ได้พากันกราบทูลอาราธนาจึงทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในอดีตกาลมีพระราชาทรงพระนามว่าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสี ในครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นเต่าอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทร เต่าโพธิสัตว์นั้น มีวรรณะดังสีทองธรรมชาติมีตัวกว้างและยาวประมาณ20 วาเท่ากัน และมีนามว่าสุวรรณกัจฉปะเพราะมีวรรณะเสมอด้วยทอง เที่ยวหาอาหารอยู่ในมหาสมุทร อาศัยเชิงบรรพตอันมีอยู่ที่เกาะใหญ่เป็นนิวาสถาน ครั้งนั้นพ่อค้าประมาณ500คนออกจากเมืองพาราณสี สำเภาแล่นไปได้7 วันถูกคลื่นใหญ่ลมจัดจมลงในท่ามกลางมหาสมุทร พ่อค้าทั้งปวงพากันร้องไห้ปริเทวนาการอยู่ ส่งเสียงดังและกราบไหว้บนบานเทวดาอารักษ์ต่างๆ ฝ่ายเต่าทองโพธิสัตว์โผล่ขึ้นมาจากมหาสมุทร แลไปเห็นพวกพ่อค้าร้องไห้ปริเทวนาการอยู่ บังเกิดความกรุณาเป็นกำลัง ไปสู่สำนักพ่อค้าทั้งหลาย แล้วให้พ่อค้าทั้งหลายขึ้นบนหลังตน พาข้ามมหาสมุทรไปโดยลำดับจนถึงเกาะใหญ่ พ่อค้าทั้งหลายลงจากหลังเต่าทองพระโพธิสัตว์ มิได้บริโภคอาหารเลยถึง7 วัน พากันนอนอ่อนเพลียอยู่บนหาดทราย เต่าทองโพธิสัตว์นั้นคิดว่า เราจักให้เนื้อของเราเป็นทานแก่พ่อค้าเหล่านี้ ดังนี้ลำดับนั้น พวกพ่อค้าทั้งหลายยกมือขึ้นไหว้เต่าทองโพธิสัตว์แล้วพูดว่า ข้าแต่เต่าทองผู้เป็นใหญ่ อุปการะคุณเป็นอันมากที่ท่านได้กระทำแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลายจักฆ่าท่านได้อย่างไร เต่าทองโพธิสัตว์นั้นจึงคลานขึ้นไปบนบรรพต ครั้นถึงยอดภูเขาแล้วหยุดพัก แล้วตั้งความปรารถนาเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าภายในแห่งจิตของตนว่า หมู่เทพยดาทั้งหลายผู้เจริญ อันสิงสถิตอยู่ในที่นี้ ขอจงมาอนุโมทนามังสทานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจักให้ชีวิตของข้าพเจ้าเป็นทาน ข้าพเจ้าจักได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ดังนี้แล้วทำการอธิษฐานว่า ถ้าว่าข้าพเจ้าจักได้เป็นพระพุทธเจ้าไซขอกระดูกอกของข้าพเจ้าจงแตกทำลาย เลือดและเนื้อของข้าพเจ้าจงเป็นก้อนน้อยก้อนใหญ่เป็นส่วนๆ แต่กระดองของข้าพเจ้าอย่าเพิ่งแตกทำลาย กระดูกหลังนั้นจงเป็นนาวา พาพ่อค้าทั้ง500 คนให้พ้นจากความตาย ดังนี้แล้วทำตนให้ตกจากบรรพตลงไปกระทบเชิงภูเขาเสียงดังสนั่น กระดูกอกก็แตกทำลาย เลือดเนื้อก็บังเกิดเป็นก้อนน้อยใหญ่ แต่กระดองมิได้แตกทำลาย เต่าทองโพธิสัตว์นั้นเมื่อสิ้นชีวิตแล้วก็ไปบังเกิดในดุสิตเทวาพิภพ ทีนี้พวกพ่อค้าได้ฟังเสียงกึกก้องดังสนั่นหวั่นไหว ดูไปเห็นแล้วต่างคนก็ประหารอกของตนร่ำร้องไห้ปริเทวนาการ พากันกราบทูลถึงคุณของเต่าทองโพธิสัตว์นั้น ลำดับนั้นพ่อค้าซึ่งเป็นหัวหน้ากล่าวกับมหาชนทั้งหลายว่า ดูกรท่านทั้งหลายผู้เจริญ เต่าทองตัวนี้ได้ให้เนื้อของตนเป็นทานแก่เราทั้งหลาย เราทั้งหลายไม่ปรารถนาจะฆ่าท่าน เราทั้งหลายจงพากันจัดแจงสีไฟให้ติดขึ้น ปิ้งเนื้อเต่านั้นเคี้ยวกินเป็นอาหาร แล้วก็เก็บเอาเนื้อที่เหลืออยู่สำหรับเสบียงเลี้ยงตนไปบริโภค ไปจนกว่าจะถึงเมืองพาราณสี พ่อค้าเหล่านั้นพร้อมการกระทำตามถ้อยคำของพ่อค้าผู้ใหญ่ ลำดับนั้น พ่อค้าเหล่านั้นเอากระดองเต่ากระทำเป็นเรือ แล้วกระทำกิจการทั้งปวงด้วยกระดูกอก พากันขึ้นเรือกระดองเต่านั้น แล้วก็บ่ายหน้าเรือไปเฉพาะเมืองพาราณสี เมื่อถึงที่ใดก็จอดที่นั่นตามปรารถนา ได้บริโภคเนื้อเต่าเป็นเสบียงมาเดือนหนึ่ง ก็ถึงเมืองพาราณสีแล้ว ทั้งหมดกล่าวสรรเสริญคุณของเต่าโพธิสัตว์ แก่ชาวพระนครทั้งหลาย มหาชนทั้งปวงได้ฟังดังนั้น ก็พากันสรรเสริญชมเชย คุณของเต่าทองโพธิสัตว์นั้น ตลอดไปทั่วพระนครราชอาณาเขต ในการนั้น พระเจ้าพรหมทัตได้ทอดพระเนตรเห็น กระดูกหลังเต่าทองอันมีวรรณะเสมอด้วยทองคำ ทรงพระปรีดาโสมนัสได้ทรงฟังคุณของเต่าทองนั้น ทรงดำริว่า สัตว์ผู้นี้มิใช่สัตว์อื่น คงจักเป็นหน่อพุทธางกูร ดังนี้แล้ว มีรับสั่งให้ประดิษฐานกระดองเต่าทองนั้นไว้ ที่อันสมควรแก่พระนคร ด้านทักษิณ กระดองเต่าทองโพธิสัตว์นั้น ประดิษฐานอยู่ดุจสวรรค์บรรพตตลอดกาลนาน